และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดศูนย์กลางการผลิตอาหารสัตว์นำร่องแห่งแรกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันที่ 28 มกราคม 2565 นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดโครงการตั้งศูนย์กลางการผลิตอาหารสัตว์ บริเวณโครงการเลี้ยงโคนมในระบบชีวภาพอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณและนายกิติพงศ์สุภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสังวาลย์โพมีประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์โคนมภาคใต้และภาคตะวันตกจำกัด และเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมให้การต้อนรับ โดยโครงการศูนย์กลางการผลิตอาหารสัตว์แห่งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ผ่านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ภายใต้โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวมและแปรรูปของสถาบันเกษตรกรจำนวน 7,609,500 บาท และเงินที่ชุมนุมสหกรณ์สมทบ 845,000 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้น 8,454,500 บาท นำมาใช้ดำเนินการก่อสร้างและจัดซื้อครุภัณฑ์พร้อมติดตั้งอุปกรณ์กระบวนการผลิต อาหารสัตว์ TMR หรืออาหารผสมสำเร็จรูปที่ผลิตขึ้นมาจากการนำอาหารหยาบและอาหารข้นมาผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม โดยมีการก่อสร้างโรงเรือนเก็บและผสมอาหาร TMR ก่อสร้างบ่อหมักอาหารหยาบ ก่อสร้างลานคอนกรีต จัดซื้อรถบรรทุก6ล้อแบบดัมจัดซื้อรถตัดล้อยางขนาด100แรงม้า จัดซื้อเครื่องผสมอาหาร TMR จัดซื้อเครื่องบรรจุอาหารสูญญากาศแบบ2หัว มีกำลังการผลิตอาหาร TMR วันละ30 ตัน จำหน่ายให้สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรผู้เลี้ยงโคที่สนใจในราคากิโลกรัมละ4 บาทนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า โครงการตั้งศูนย์กลางการผลิตอาหารสัตว์เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการให้มีการจัดตั้งศูนย์ในลักษณะเช่นนี้กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆที่มีการเลี้ยงโคนมเพื่อช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตเพราะการเลี้ยงโคนมมีต้นทุนเรื่องของอาหารสัตว์ถึง60%ในขณะเดียวกันยังเป็นการช่วยเพิ่มคุณภาพน้ำนมดิบให้กับเกษตรกรรายย่อยด้วยเพราะอาหาร TMR ที่ผลิตจากศูนย์แห่งนี้เป็นสูตรที่ผ่านการพัฒนาให้เหมาะสมกับโคนม อย่างไรก็ตามเกษตรกรควรพัฒนาการเลี้ยงควบคู่กับการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับนมโคเพื่อพัฒนาขีดความสามารถการแข่งขันทางการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศและหากศูนย์ผลิตอาหารสัตว์แห่งนี้ประสบผลความสำเร็จจะเป็นการนำร่องให้กับเกษตรกรอื่นๆต่อไปซึ่งรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมซึ่งถือเป็นอาชีพพระราชทานของคนไทย